กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมา หลอมหรือจะมาสุ่มเหล็กวิญญาณกันนะครับเดี๋ยวผมขอซื้อนี่25เลขมันจะได้ กลมๆเป็น450ก้อนสุ่ม1ครั้งใช้อยู่ที่5ก้อนนะครับ ถ้าเรากด10ครั้งมันจะใช้อยู่ที่50ก้อนแต่เราไม่เอาเรากดทีละครั้งดีกว่าผมต้องการอาวุธที่มันเป็น4ช่องพรสวรรค์นะครับตอนนี้เราเพิ่งมีแค่4ไม่3 อันยังขาดตั้ง3อันโอ้โหแม่งออกอย่างยากอะสำหรับอาวุธ4ช่องพรสวรรค์นะจ๊ะไปเดี๋ยวเราจะสุ่มกันเลย ค่อยๆไปเลยนะ2 2 1ไม่ออกยากจัง2 1 2โอ้โหแย่ โอ้โห มาสุ่มต่อ กดไป50ก้อนแม่งไม่ออก50ก้อนมา10ครั้งออกยากอยู่แล้ว บางทีอยากจะเก็บให้มันเยอะกว่านี้นะแล้วค่อยมาสุ่ม แต่ผมว่าถ้ายิ่งเยอะแม่งยิ่งหัวเสีย แค่นี้ก็โอ้พอละ ไม่ออกยากจัดหรือมันออกจากระบบไปแล้วว่า4ช่องพรสวรรค์เนี่ย เราคงจะให้เติมอย่างเดียวมั้ง แทบไม่มีเลยเนี่ย3ยังออกยากเลย อย่างโหดไม่รู้แม่งจะโหดไปถึงไหน ดูดิเนี่ยหมดไป100อย่างเงี้ยนะ3ยังไม่ออกสักนิดอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวรอตกเศษก่อนเดี๋ยวสุ่ม10ครั้งสักครั้ง เดี๋ยวดูเลขสวยเลขสวย แย่แย่จัด มา3ออกแล้ว หลอมทีเดียว10ครั้ง ปั๊บ โอ้โหหายไปทีเดียว50ก้อนไม่มีถ้ามีมันจะขึ้นเป็น แสงออกมาแล้วเป็นสีลุ้งมาเลยไม่ใช่สีลุ้งสีออกทองทองเลย สุ่มทีละครั้งดีกว่า โอ้โห3ออกว่ะ3ออกมา แม่งไม่มีแบบวี่แววแบบเดาง่ายๆอะไรเงี้ยว่า4ออกแบบสุ่มอย่างเงี้ยพอ ออปชั่นอาวุธวิเศษออก4ช่องพรสวรรค์เนี่ย ไม่ออกยังไงแต่อย่างไอ้กด10ครั้งอย่างนั้นอ่ะ พอถ้าออกมามันจะมี แสงล้อมรอบอาวุธไง จะหมดแล้วนะ อีกประมาณ20กว่าครั้ง ทำท่าไม่น่ารอด ไม่น่าได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นิ่งกริบเลย เพื่อนๆว่าสุ่มแบบทีละครั้งหรือสุ่มทีละ10ครั้งอันไหนโอกาสได้มันง่ายกว่ากัน แล้วมันไม่เกี่ยว เพราะเห็นบางคนก็ บอกสุ่มทีละครั้งบางคนก็บอกกดทีละ10ครั้ง ผมก็ลองมาหมดเลยนะกดทีละครั้งกดทีละ10ครั้งอ่ะ ไม่เคยออกเลย กดทีละ10นี่หมดไวด้วยไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรเลย ไอ้นี่ยังพอได้ลุ้นนิดหน่อย แต่กันนิ่งเป็นอะไรเลย ถ้าน้ำนี่โอ้โห ยิ่งกว่าขุดบ่อ นิ่งกริบ กดแบบไม่ให้ทั้งตัวไวจัดไวจัดจนหมดเกลี้ยง เรียบร้อย450ก้อนไม่ได้ ยังเท่าเดิม สามันเท่าเดิม ใช้จ่ายดีกว่า โอ้ยอันนี้ยังไม่ดี มันยังไม่ดีแล้วก็มาเอานี่ก่อน มาเอาทองก่อน ว่าเราต้องใช้จ่ายอีกมัน 6,000 ทองอะ ผมต้องการแต่ทองนะผมไม่ได้เอาชิ้นส่วนเทพธิดา โอ้โหแม่งไม่ได้อีกอะ เมื่อกี้ก็600รอบนี้ก็400เออให้มันได้บ้างเด็ ถ้าไม่มีใช้จ่ายมานี่ ลมปี๊ดปาร์ตเลยเนี่ย ใช้จ่ายรอบนี้ที่ผมใช้เพราะว่ามันมีกล่อง ชิ้นส่วน เราก็ ลืมดูว่าแม่งเป็นอาวุธหรือเป็นอะไร โอ้โหทิศ ทีละ40นะเนี่ยเฮ้ย คุ้มไหมนะเมื่อกี้เนี่ย อะไรวะขออภัยนะครับหยาบด้วยนะครับ ให้มันได้อย่างนี้ดิ200อ่ะ โอ้โหไม่เอาอันแค่นี้เนี่ย อันนั้นเก็บไว้ เดี๋ยวไปดูดิเราใช้ไปกี่ทองอะ ให้มันแค่ 6,000 พอเดี๋ยวดูกล่องด้วย โอเค ใช้จ่ายไป 3,000 กล่องเลือกเกาะได้เยอะ แล้วก็ซื้อ เหล้าไป 5,000 อีก 1,000 1,000ก็อันนี้ 600 อันนี้100 6 7แล้วก็ในกิว 8 9น่าจะ900แล้วโอเคอีกหน่อยเดียว ซื้อ80เรียบร้อยครบ มันได้หีบอันนี้เยอะด้วยไง หีบเครื่องบูชาเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะ ได้มา150อ่ะหีบเครื่องบูชาเยอะจัด โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ไอตัว สุ่มเหล็กวิญญาณก็ถือว่า เกลือกันไป450ก้อนไม่ได้อะไรเลยได้แค่ อาวุธกะโหลกกะลามาแต่ได้มาก็ไม่เป็นไร ไอ้พวกนั้นนะมันเอาไป up level ได้ เนี่ย อัพอัตโนมัติหรืออัพเร็วก็ได้ไม่ต้องบอกใช้เหรียญเท่าไหร่ได้รับแต้มอีกเท่าไหร่อีก 1,800 ก็ผมยังขาดอีกพอสมควรเพิ่งได้ 4,700 เองก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะจ๊ะนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ